안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ shownu จาก monsta X นะครับในตอนนี้เนี่ยได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาและก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของครูฝึกพิลาทิสที่ออกมาถ่ายรูปแล้วก็ลงรูปคู่กับ shownu จาก monsta X นะครับลงใน Instagram ส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เข้าไปโจมตีต่อว่าครูสอนพิลาทิสคนนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังจากที่คุณครูสอนพิลาทิสคนนี้เนี่ยได้มีการพบเจอกับ shownu นะครับซึ่งคุณครูพิลาทิสคนนี้เนี่ยก็เป็นครูสอนออกกำลังกายพิลาทิสให้กับคุณแม่ของ shownu นั่นเอง โดยรูปภาพนี้นะครับคุณครูสอนพิลาทิสคนนี้ก็ได้อัพลงใน Instagram ส่วนตัวพร้อมกับใส่แคปชั่นว่าถ่ายรูปเหมือน แฮชแท็ก lovestagram กับคนดังไม่ใช่แค่คนดังแต่เป็นไอดอลและไม่ใช่แค่ไอดอลแต่เป็น shownu และรูปภาพที่ถ่ายลงนั้นนะครับก็เป็นรูปภาพที่เธอนั้นเซลฟี่กับกระจกนะครับแล้วก็มี shownu เนี่ยอยู่ข้างๆพร้อมกับโอบไปที่ไหล่แล้วก็ชูสองนิ้วขึ้นมานะครับเป็นรูปภาพที่ดูเหมือนสนิทสนมกันแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าครูสอนพิลาทิสคนนี้เนี่ยก็เป็นครูสอนออกกำลังกายพิลาทิสให้กับคุณแม่ของ shownu นั่นเองแต่ว่าหลังจากที่ลงรูปนี้ไปได้สักพักนะครับก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ต่อว่าคุณครูสอนพิลาทิสจนทำให้เธอเนี่ยจะต้องลบรูปนั้นออกไปแล้วก็ออกมาโพสต์รูปใหม่นะครับเป็นการเขียนข้อความเพื่อขอโทษไปยังแฟนคลับโดยข้อความเนี่ยก็ได้เขียนเอาไว้ประมาณว่าฉันเขียนข้อความนี้ด้วยความรู้สึกที่สับสนและตกใจมากๆเนื่องจากจำนวนผู้ติดตามใน ไอ จี ของฉันนั้นพุ่งสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยฉันเป็นคุณครูสอนพิลาทิสให้กับคุณแม่ของ shownu ในการออกกำลังกายเมื่อวานนั้นคุณ shownu พาคุณแม่ของเขาไปที่ศูนย์ออกกำลังกายและก็ได้มีการถ่ายรูปร่วมกันกับฉันเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นคนดังแบบใกล้ชิดฉันรู้สึกทึ่งและอยากอวดมากๆดังนั้นฉันจึงอัปโหลดรูปภาพนี้ลงไปถ้าแฟนๆรู้สึกอึดอัดและไม่พอใจฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆซึ่งข้อความนี้นะครับก็เป็นข้อความขอโทษไปยังแฟนคลับของ shownu monsta x จากคุณครูสอนพิลาทิสนะครับหลังจากที่ลงรูปนั้นไปและทำให้แฟนคลับเนี่ยรู้สึกไม่พอใจจนต้องออกมาต่อว่าเธอนั้นเนี่ยก็ได้ลบรูปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับลงข้อความขอโทษแต่ว่าแฟนๆนั้นเนี่ยก็ยังคงไปดู ไอ จี ของคุณครูสอนพิลาทิสคนนี้นะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณครูเนี่ยได้มีการลงไว้เกี่ยวกับ shownu จาก monsta X ด้วยซึ่งคุณครูสอนพิลาทิสคนนี้นะครับดูเหมือนว่าเธอนั้นเนี่ยจะชื่นชอบแล้วก็ปลื้ม shownu จาก monsta X มากๆเลยและยิ่งได้สอนคุณแม่ของเขาด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เขานั้นรู้สึกปลื้มขึ้นไปใหญ่นะครับแล้วก็มีหลากหลายโอกาสมากๆที่เธอนั้นได้รับของฝากจากคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นของ shownu นะครับหรือว่าของฝากอื่นๆและเธอนั้นเนี่ยก็นำมาอัพลงใน Instagram แล้วก็อวดกับทุกคนที่เป็นคนติดตามเธออยู่ด้วยว่าเธอเนี่ยได้ของมาจาก shownu จาก monsta X นั่นเองแฟนๆบางส่วนรวมไปถึงชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันบางคนก็บอกว่าเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างดูเรียกร้องความสนใจมากๆเลยทำไมจะต้องโอ้อวดอะไรขนาดนี้บางคนก็บอกว่าเธอเป็นครูสอนพิลาทิสเธอไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เธอถ่ายรูปกับคนดังแต่เธอผิดที่แค่ติด แฮชแท็ก lovestagram แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง shownu ของเราก็มีความผิดเช่นเดียวกันที่เขานั้นถ่ายรูปด้วยการทำท่าแบบนั้นอาจจะคิดน้อยไป กลายเป็นประเด็นนี้เกิดขึ้นมา และก็ยังมีนะครับแฟนๆที่บอกว่าสิ่งที่ทำให้แฟนๆทุกคนนั้นรู้สึกแย่กับเรื่องนี้นั่นก็คือ shownu นั้นหายจากการอัปเดตเรื่องราวต่างๆไปค่อนข้างนาน และในตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจาก shownu ที่อัปเดตขึ้นมา แต่มันกลับเป็นเรื่องที่ไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ shownu หรือเป็นเรื่องที่น่าติดตามเอาซะเลย ฉันรู้สึกหัวเสียมากๆกับการติดตามข่าวนี้และเห็นเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมา บางคนนะครับก็เขียนข้อความบอกว่าเธอนั้นสะกดชื่อวงผิดด้วยซ้ำทำไมเธอถึงยังบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับของเขา และก็ยังมีที่บอกว่าคุณแม่ของ shownu นั้นเป็นคนใจดีกับเธอมากเลยจริงๆ แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรมากมายไปกว่านี้ นอกจากเธอนั้นเป็นครูสอนพิลาทิสให้กับคุณแม่ และก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับ shownu เท่านั้นเอง เธอเลยอยากจะอวดให้ทุกคนนั้นได้เห็นว่าครั้งหนึ่งเธอก็เคยได้ติดตาม หรือได้เข้าใกล้คนดัง ซึ่งนี่ก็เป็นข้อความบางส่วนจากชาวเนติเซนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กันรวมไปถึงแฟนคลับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆที่เวลาที่เรานั้นได้มีโอกาสเจอกับคนดังแบบกระทบไหล่ขนาดนี้ก็อยากจะขอถ่ายรูปร่วมด้วย แล้วก็นำเอามาอวดกับเพื่อนๆ หรือว่าลงใน ไอ จี ให้กับคนที่ติดตามเรานั้นได้เห็น แต่ว่าบางคนนั้นก็อาจจะ sensitive มากเกินไปกับการติดแฮชแท็กหรือว่าใส่แคปชั่นอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอาจจะมีอะไรเนี่ยที่ทำให้รู้สึกผิดปกติ หรือว่ารู้สึกไม่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็ทำเอาเธอนั้นจะต้องลบรูปไปแล้วก็ออกมาเขียนข้อความขอโทษไปยังแฟนคลับเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ Monsta X แล้วก็เป็นแฟนคลับของ shownu นั้นรู้สึกยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง